นั่นออกมาจบ ไอ้นั้นจุดนั้นมันมาถึงไง ทำไมแล้วลูกใครอ่ะ ทำไมคุมตัวเองไม่ได้เหรอ มันเป็นไงน้องมันเป็นไงน้องผมไม่ลอง
อยากจะร้องไห้ มีแต่จะร้องไห้ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะออกร้อนตามตัว
อ่ะคุณลองกำมือผมแน่ๆเลยนะอ่ะแล้วคุณลองที่ว่าคุณลองปล่อยตามอารมณ์ของคุณที่ปกติอ่ะโดยที่คุณไม่ต้องคุมตัวเองมันเป็นไงผมอยากเห็นตรงนั้นมากเลย คือราบเลือดเลย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคุณอยากคุณบอกว่า ก็ที่ผมดูคุณบอกว่าคุณชวนผัวคุณให้ไปซื้อลาบเลือดกินกลางคืนเหรอ
ก็ตั้งแต่ตอนที่เป็นอาการครั้งแรก
อ่ะป้อนให้ก็ได้
หนูถือศีล ห้า
ศีลห้ามันไม่
ลาบเลือดนะตั้งแต่1 ปีที่แล้ว
อ่ะมันก็ไม่ต้องอ่ะคุณลองกิน คุณลองเคี้ยวกินดิ ผมไม่ได้มีปอบนะ เนี่ยผมก็จะกินให้ดูเนี่ย อ่ะไปที่จะดูให้ห้องที่ไหน ตอนนี้ห้องนอนเรา โอ้ยเข้ายังไงเนาะ สบายใจนะ บ้านกี่ชั้นเนี่ย ห้องพระอยู่ไหนอ่ะ
ห้องพักอยู่ข้างบนค่ะ
อ่ะขึ้นไป มาดูรอบเนี่ย ที่700 กว่าโล ไม่มีอะไร
หมอคะตรงกลางหลัง
เดี๋ยวปัดให้เดี๋ยวจะทุบให้ตัดเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะปอบกันนะจ๊ะ เอาที่ว่าสัมภาษณ์อ่ะ
อ๋อนั่นแหละเขาอยู่บ้านเขา
เราเลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว
แล้วเราไม่ได้แฟนใหม่
ไม่ได้กัน
แล้วเมื่อกี้ว่าแฟนตาย
อยู่กับแม่
เมื่อกี้ว่าแฟนตายคนไหนลูกเขย
ลูกแฟน ระวังนะคะหมอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยกูเป็นอะไรวะใจสั่นหาวคอแห้งอยากกินแต่น้ำ นี่มันเป็นแบบนี้พี่ เข้าใจยัง เล็กๆอ่ะ
อาบน้ำแล้วก็กระจกแปดเหลี่ยม
กระจกแล้วก็อ่างน้ำเล็กๆอ่ะบัวก็ได้อ่างบัวก็ได้วางไว้ตรงหน้าประตูบ้านนี่แหละ ข้างหน้าบ้านนี่แหละหรือว่าข้างในก็ได้ เพราะน้ำคือการร้อนไง ถ้าหมู่บ้านไหนมาตายกันถี่ๆก็หาว่าผีแม่ไม้มาเอาชีวิต แล้วก็จะเอาชุดแดง
โกรธอะไรโกรธ
หลักการ เอาทำได้แล้วไฟจุดแม่งเลย อ่ะ ดูนะพี่นะเอาใส่ตีนผมแม่งเลยเนี่ย อ่ะผมเหยียบไปเลยจบ จะได้สบายใจ มันทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกเหยียบแม่งอยู่เนี่ยดูมัน
เฉยๆให้สบายใจ ชื่อหนูกับลูกชายคนลูกกับลูกเขยเขาค่ะรูปภาพเหมือนที่หมอปลาเห็นเมื่อกี้ค่ะ เพิ่งจะมาเสียค่ะ
เนี่ยก็ใส่เท้าผมเหยียบแล้วมาเผาไปแล้วนะ เผาตรงนี้นะ เอาไฟมา เอา เผาเลยนะ
แล้วบ้านอยู่ไม่ได้มา8 เดือนแล้วนะคะ
เพราะเราคิดถึงลูกไง
ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่บ้านของหนูเองนะคะหมอปลา เป็นบ้านของญาติเขาเสียมาก่อนหน้านี้แล้ว
เอามามึง ไป นั่งข้างหาผู้ว่าเดี๋ยวใกล้หนีแรงเขาที่สู้
อยากให้หมอปลาไปดูให้หน่อยมันอยู่ไม่ได้
พี่บ้านอยู่ไหนล่ะ
นี่อยู่ทางคลองเนี่ยค่ะ